ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปฟังหลวงปู่578นำกันเนาะค่ะเนาะแอดกำลังติดต่อหลวงปู่578เพื่อขอโค้งสุดท้ายตามที่ท่านผู้ชมเรียกร้องนะคะ ว่าอยากฟังค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะปู่ค่ะ
อ๋อ ถ้าเจริญพร
ค่ะช่องเจ๊นางค่ะปู่ค่ะขอแนวทางโค้งสุดท้ายเนี่ยค่ะปู่
ช่วงสุดท้ายมันก็มี94 95 97นั่นละ
94 95 97แม่นบ่ค่ะ
เด่น95เลข3ตัวมันจะมี095นะ
ค่ะ
เลขวิ่งบนถ้าจะวิ่ง ก็วิ่ง9กับ5บนวิ่งล่าง7เดี๋ยวใส่รถอะไรไปส่งปูอยู่ มา ตรวจนี่ละบ้านกำลังจะกลับวัด
อ๋อค่ะค่ะปู่ค่ะ ค่ะ
94 95 97เด่น95
ค่ะ
3ตัว095
ค่ะ
ผมจะเอาสิซื้อได้บ่ท่านละ FC ก็ได้เรียนยากนี่หยังนี่
โอ้ยมีแต่เลขเต็มแล้วปู่เนาะ
มันเลขกัน
อืม
เรียนยากกูมือนี่บ่คือตะกี้
ค่ะ
นะ
FC เพิ่นว่า
ปูจะกลับวัด
ค่ะ
ปูจะกลับวัดตั้งมานี่
ค่ะค่ะค่ะ FC เพิ่นว่าโทรหาปู่แหน่โค้งสุดท้ายมีบ่ว่าซั่น ข้าน้อยก็เลยโทร
อ๋อการตัวเก้านะเด่น95นั่นละ
ค่ะ
095ตัวเต็มๆละ
ค่ะ
เลขวิ่ง3ล้านนั่นมันเป็น
โอ้
4 กับ 5ที่นี่เลข เขาสิงร่างพญานาคเขาสิงร่างเด็กน้อยนั่นดึกมาหลายงวดแล้วส่วนมากเป็นตัวกลับ ให้7ให้27มันออก72งวดที่แรกงวด2มาให้73ออก 37งวดที่3มาให้16ออก61งวดที่ให้59
ค่ะ โอ้งวดนี้ให้หาเก้าติปู่
มันก็ออก95แล้ว
อืม
095มันตรงกันกับเลขแม่น้ำหนึ่งมานี่
ค่ะ
เล่นยาก
โอ้ วางสั่นเนาะบาดนี้
ถ้าจะวิ่งวิ่งบนกับ5วิ่งบน9กับ 5ล่างวิ่ง7ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะ บอก FC ปนอดว่า มาขันมันมากับ95ละปูกับมา95ละขันเก้าที่ดังขันมันบ่ออกก็ได้ก็ออก95ละ
ค่ะ
เนี่ยอ๋อจังซั่นละเด้อกำลังกลับวัด
ค่ะนี่ก็คือโค้งสุดท้ายของปู่578
ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เจริญพรเจริญพร
เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะนมัสการค่ะ
ปู่ 578เพิ่นไกวิ่ง9กับ5บน วิ่งล่าง7ตัวเดียวนะคะ เลขวิ่ง3ล้านก็คือ4กับ5นะคะ ตัวที่เพิ่นเน้นๆก็คือ95แล้วก็095เด้อค่ะท่านผู้ชม ไปตรงกับเลข พญานาคเขาสิงร่างเด็กน้อย คือเขาสิงให้59แต่ว่ามันเคยออกตัวกลับเพิ่นก็เลยว่า95นะคะ095เน้นๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ งวดนี้ก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยคือเก่านะคะ ผู้ใดที่เข้ามาชมแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะแอดก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ นะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะครับ สวัสดีค่ะ